ท้ายเลย ใกล้สิเที่ยง 4-5 โมงนี่ โอนเงินมาตาซื้อเลขให้ผมไม่ได้วัน
ปกติเราให้ตั้งวันที่เท่าไหร่
โอ้ยงวดสุดท้ายมื้อสุดท้ายเลย บ่ได้ให้แต่ว่าเลขเราสถานที่เราดีที่หม่องบ้านสังแปน
อืม อืม
ผู้เรามาซื้ออยู่อั่น เนี่ยมาเซาของยายอั่นยายงวน มันเบิดสัญญากันเลย เราไปซื้ออยู่บ้านสถานที่เราดีเราได้ฟรีแล้ว
อ่า
งวด82เราได้400,000กว่าในเงินมันแดง ก็มึงจมไปแล้วก็มี <laughs> คอยเป็นผู้ซื้อ
อ่า เป็นผู้ซื้อให้ข้าเจ้า
เป็นผู้ซื้อเจ้าของงวดแรกเจ้าของได้หาตัว
อ่า
บ่มีเงินซื้อตัวเงินจะเบิด
เออ บัดนี้งวดนี้เมื่อได้สิไปก็มื้ออื่นหรือมื้อนี้
เมื่อนี้แหละเมื่อนี้สิไปทำแบบ ก้นเบิด
โอ
แต่ว่าบ่ตรงกันได้งวดนี้มี75บ่ทันมั่นใจมี757เท่านั้นล่าง
้ งวดนี้
งวดนี้เหรอ
งวดวันที่17สิฮอดนี่
เออ
เพิ่นให้ตัวใดก่อน
7557
757เท่านั้น
เลขล่าง
ล่างตัวเดียวโดดๆ โอ้
บนเพิ่นให้639 639 529ข้อยก็บ่แน่ใจคือกันแต่ว่าเลขหลัก10มันดับ3มันสิมาอีก39งวดนี้ดับ3นี่หลัก10
อืม
ว่าอันดับ4 2งวด งวดนี้ดับ3หลัก10บนล่าง เพิ่นก็ให้39กับ29ยังว่าจังนั้นเนาะก็บ่แน่ดอกข้อมูลนี่
อืม จัก
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ไปคุยกัน
เพิ่งเบอร์โทรมีเหรอ
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเราให้มาแล้วมันบ่
ให้ไว้แล้ว
ให้มาแล้วแต่ว่าบ่มั่นใจปานใด สิมั่นใจวันที่ใดมื้อมั่นใจ
เดี๋ยวคุยกันแบบว่าโทรศัพท์ติดต่อกันตลอดไปเรื่อยๆตาม
คือเพิ่นให้ไว้แล้วตัวใดก่อนตา
75
75กลับบ่ ล่างหรือบน
ล่าง
ล่างอย่างเดียว
ถ้าบ่ออกงวดนี้เห็นบ่งวดที่36คนให้ไว้มันบ่ออกงวดที่3 36
อืม
ก็ติดตามตลอดงวดหนึ่งงวดสองบ่มาที่จริงแล้วให้63
ครับ
ล่างอย่างเดียวเด้อว่าซั่นมันก็มาออกงวดนี้เด้36
เพิ่นสายาเลขอันนี้เป็นของ
เพิ่นเป็นพระธุดงค์
พระธุดงค์
เออที่ว่าที่งวดนั่นล่ะ นั่นน่ะงวดบ่เข้างวดรุ่นมามันเข้าอ่ะ
อืม พระธุดงค์
หนึ่งเรามาซื้อเสียแล้วก็ว่ามาหาอยู่เรียก
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะคันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะเพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาในก็เกี่ยวมันก็
อ่า
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ขายก็รอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน สาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอเห็นคนรอบ่ได้ยายจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะที่โตก็ถือเลขค่ะ